กับข้าวกับแมววันนี้นำเสนอเป็นเมนูต้มเส้นค่ะ กับเมนูง่ายๆทำไมมันหากินยากจังเลยค่ะทุกคน จะบอกว่าในเมืองกรุงคือแบบว่าเมนูนี้คือแทบจะไม่มีขายเลยค่ะ อันดับแรกเรามาเตรียมเครื่องทำน้ำซุปกันเลยค่ะ ก็จะมีรากผักชีนะคะ พริกไทยเม็ดค่ะ เราใช้เป็นพริกไทยดำนะคะ แล้วก็กระเทียมดองหนึ่งหัวค่ะ นำเครื่องที่เราเตรียมไว้ลงไปใส่ในน้ำซุปได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอน้ำเดือดค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีเกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ ซอสหอยนางรมสามช้อนโต๊ะค่ะ และซีอิ๊วหวานอีกสามช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนชาค่ะทุกคน และรสดีอีกสองช้อนโต๊ะค่ะ นำใส่ลงไปในน้ำซุปได้เลยค่ะ นำตีนไก่ที่เราต้มไว้แล้วหนึ่งรอบนะคะ ลงไปในน้ำซุป ต้มไปพร้อมกันได้เลยค่ะ เพื่อให้ตีนไก่เปื่อยเร็วนะคะ วันนี้เราจะใช้เลือดหมูค่ะ หั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการได้เลยค่ะทุกคน ใส่หัวไชเท้าลงไปต้มพร้อมกันเลยค่ะ จากนั้นเราจะมาเตรียมผักชีไว้โรยหน้านะคะทุกคน ตีนไก่ของเราเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ ทุกคนเราจะใส่เลือดที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ เคี่ยวต่ออีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน เราจะมาทำพริกเผากันค่ะวันนี้ ใส่พริกที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ แล้วก็เทน้ำมันพืชลงไปได้เลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆในการคั่วนะคะ เครื่องปรุงรสก็จะมีรสดีค่ะทุกคน ซอสหอยนิดนึงค่ะ คนให้เข้ากันจากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะ กลับมาดูที่น้ำซุปบ้างค่ะทุกคน เราจะใส่ลูกชิ้นที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ต้มต่ออีกประมาณห้านาที ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ อันนี้เราจะทำเป็นน้ำซุปไว้นะคะทุกคน เราจะยังไม่ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ เราจะแยกต้มใส่วุ้นเส้นเป็นหม้อเล็กๆนะคะทุกคน เพื่อไม่ให้เส้นอืดนะคะทุกคน หรือว่าเพื่อไม่ให้เส้นเปื่อยนั่นเองค่ะ ถ้าเราต้มทั้งหม้อเส้นจะเปื่อยเกินไปค่ะสำหรับเมนูนี้ก็คือถั่วงอกค่ะทุกคน
อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้
วุ้นเส้นสุกแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ มาค่ะทุกคนพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูต้มเส้นของเราในวันนี้ ต้มเส้นหรือว่าก๋วยเตี๋ยวไก่นั่นเองค่ะ
โรยหน้าด้วยผักชีค่ะ ตามด้วยกระเทียมเจียว และเหยาะพริกไทยลงไปเพื่อความหอมค่ะ จากนั้นก็เติมเครื่องปรุงตามที่เราชอบได้เลยค่ะ เครื่องปรุงก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ เหมือนก๋วยเตี๋ยวเป๊ะๆเลยค่ะ แต่บ้านเราเรียกว่าต้มเส้นนะคะทุกคน ไหนลองมาชิมรสชาติ อร่อยมากค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์มาได้ค่ะ แนะนำเราได้นะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ต้มจากแม่น้ำ